สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะผมวันนี้ครับกสิพาพี่น้องมาเบิงควายงามๆราคาดีเช่นเคยนะผม วันนี้พาพี่น้องมาอยู่ที่คอกควายของแม่ประดับนะครับบ้านสว่างพัฒนาอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับวันนี้แม่เพิ่นมีควายงามมาเปิดอยู่สามตัวเป็นสาวน้อยสาวสวยมาเปิดในวันนี้นะครับราคาดีเด้อครับเดี๋ยวสิเข้าไปสอบถามข้อมูลกับแม่เพิ่นว่าสิเปิดราคาไหนเนี่ยนะผม สวัสดีครับแม่ครับ
จ้า สวัสดีจ้า
แม่ประดับนะครับเนาะ
จ้า
วันนี้มีของงามมาฝากพี่น้องอยู่สามตัว
จ้า
เอาตัวแรกก่อนเลยได้ตั้งชื่อบ่แม่
ตั้งจ้า น้องกำไลจ้า
น้องกำไลน้องกำไลนี่เราก่อมาไหนแม่
พ่อเป็นสายอันอุทัยจ้า แม่เป็นเสื้อสายเพชรอุดรจ้า
แม่เป็นเพชรอุดรเนาะ
จ้า
นะครับน้องกำไลนี่อายุหลายปีแล้วแม่
ปีหนึ่งจ้า
ขวบปีแล้ว
จ้า
สูงที่
ร้อยยี่สิบเจ็ดจ้า
ร้อยยี่สิบเจ็ด มาเบิงหน้าตาของเพิ่นก้อนนะครับหน้าตาหน้าเขา นะครับผม หัวหนุกนุ่นดีนะครับอัตลักษณ์มีใบหูหักฟอนลำเนาะ
จ้า
นะครับอ่ะพี่น้องเบิ่งใบหูเพิ่นนะครับหักฟอนลำถึงสองคางนะครับผมยกข้อขึ้นแม่ อ่องข้อสองเซนแข้งขาดีมุ้ยตัวนี้เนาะแม่เนาะ
จ้าบ่มีจ้า
รับประกันตำนี้
จ้า
อ่ะเบิ่งอ่างเพิ่นลำตัวยาวนะครับลำตัวยาวดีแข้งขาดี นี่ครับเบิ่งลำตัวเพิ่นนะครับเพื่อนพี่น้องเห็นแล้วอย่าเอาไปพัฒนาต่อ นะครับลำตัวยาวเลยนะครับท้ายนะครับ ท้ายเปิดดีนะเบิ่งท้ายเพิ่น นะครับกกหางพุ่มหางนมสีเต้าสีสวยนะครับผมมาเช็คเล็บเช็คอย่างพี่น้องเบิ้ง ข้างไรด้านหลังนะครับเล็บม้วนดีเล็บน้อยกอดเข่าใน ขวนดีนะแม่เนาะ
จ้า
นะครับขวนหาเงินหาพ้องขึ้นมาตรงนี้ นะครับผมผู้ใดที่ว่าอยากได้สาวน้อยสาวสวยนะครับขวบปีแต่ว่าสูงร้อยยี่สิบเจ็ดละ
จ้า
นะครับผม ตัวนี้สิเปิดราคาได้ไหม
หกหมื่นห้าพันจ้า
หกหมื่นห้าพันราคานี่ก็ต่อได้ที่เก่าเนาะ
จ้าต่อได้คือเก่าจ้า
นะครับเพื่อพี่น้องเห็นแล้วอย่าเอาไปพัฒนาต่อนะครับได้อายุของเพิ่นนะครับโครงสร้างเพิ่นก็สิขยายขึ้นเรื่อยๆนะแต่ว่าความสูงตัวนี้มาที่ร้อยยี่สิบเจ็ดแล้ว
จ้า
นะเอาไปพัฒนาพี่น้องครับนี่ผู้ใดที่ว่าอยากเอาไปเริ่มต้นนะครับเอาไปเลี้ยงพัฒนากันหกหมื่นห้าพัน
จ้าหกหมื่นห้าพันจ้า
ราคานี่ต่อรองกันได้บอกเบอร์พี่น้องกันแม่
ศูนย์แปดห้าหกเจ็ดหกสามแปดแปดเจ็ดค่ะ
ของแม่ประดับนะครับบ้านสว่างเปิดน้องกำไลไว้สูงร้อยยี่สิบเจ็ด ควายน้อยขวบปีนะครับผม หกหมื่นห้านะครับต่อรองราคาได้เดี๋ยวเราเบิ่งตัวต่อไปกันนะครับผมมาเบิ่งตัวที่สองกันนะครับเป็นสาวน้อยสาวสวยตัวหนึ่งนะครับผมมีซื้อบนแม่
น้องออมสินจ้า
น้องออมสินเราก่อเมื่อไหร่แม่
ลูกล้านหาแสนค่ะ
ลูกล้านหาแสนแต่ว่ามีเอกสารเนาะ
จ้าบ่มีเอกสารจ้า
นะครับอายุไรนะแม่
ปีสองเดือนค่ะ
ปีสองเดือนสูงไรไปครับนี่
สูงร้อยสามสิบค่ะ
ร้อยสามสิบแล้ว
จ้า
นะครับผม คือประกันไว้ร้อยเก้าเลยเนาะนะครับประกันตามไว้เส้นหนึ่ง นะครับผม หน้าตาหน้าเขาเพื่อนพี่น้องครับโค้งสร้างมาดีเลยค่อยหน่อยนะครับผม หน้าเขาเปิดสวย นะครับผมหน้าเขาเปิดนะครับอ่องข้ออกเผาคอขาใหญ่ดีเล็บดี นะครับประกันตำหนิทุกตัวนะแม่เนาะขันมีตำหนิค่อยบอกกัน
จ้า จ้า
นะครับผมตัวใดมีตำหนิเอาค่อยบอกกันมีโค้งสร้างที่ใหญ่นะครับเบื้องอ่างเพิ่น นะครับโค้งสร้างใหญ่หลังสวยท้ายยก นะครับหัวโหนกนุ่นดีนะครับคอเพิ่น นะครับมีความหนาอยู่นะครับผมนะเบิ่งเล็บเบิ่งหยังกัน นะครับเล็บดี มาเบิ่ง
อัตลักษณ์ชัดเจน
ท้ายกันนะครับเชื่องนะแม่เนาะ
<laughs> จ้า
กกหางพุ่มหางขาเงาดีพี่น้องครับนี่สูงร้อยสามสิบแล้วนมซีเต่า เบิ่งขาเพิ่นพี่น้องเป็นควายน้อยอยู่แต่ว่าโครงสร้างใหญ่ นะเพื่อพี่น้องเห็นแล้วอยากเอาไปพัฒนาต่อ นะครับน้องออมสินนะครับสาวน้อยวัยปีสองเดือนสูงร้อยสามสิบ เปิดร้านได้ไหม
เปิดแปดหมื่นห้าจ้า
แปดหมื่นห้าพันราคานี่ก็ต้อนได้
จ้า
อันจับแพ็คคู่แล้วพิเศษให้นะแม่เนาะ
จ้า
นะเพื่อพี่น้องเห็นแล้วอยากเอาไปเลี้ยงเป็นคู่
จ้า
นะครับหรือว่ามาเหมาเลยนะครับมีมีโลส่งให้เนาะ
จ้ามีรถรับส่งค่ะ
เพื่อพี่น้องเอฟ ซี ทางไก่เบิ่งตัวจริงนะครับผมกับประกันตามนี้ให้
จ้า
นะครับผมแปดหมื่นห้า
จ้า
ราคานี่ต่อรองกันได้พี่น้องครับนี่แข้งขาอ้างดี อ่ะเอาไปเลี้ยงกันเอาพัฒนากันนะครับผมเดี๋ยวเราเบิ่งตัวสุดท้ายกันนะครับผมมาเบิ่งตัวสุดท้ายกันเป็นสาวน้อยสาวสวยอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้มีซื้อบ่แม่
จ้ามีอยู่จ้า
น้อง
น้องออมทรัพย์จ้า
น้องออมทรัพย์เล่าก่อมั่งเลยแม่
เป็นร้านเบิ่มค่ะ
เป็นหลานเบิ่มพันล้านเนาะแต่มีเอกสาร
จ้า จ้า
นะครับผมอายุของเพื่อนตัวนี้
ปี ขวบปีแล้วค่ะ
ขวบปีพอดี
จ้า
สูงนานไหมแม่
สูงร้อยสามสิบค่ะ
ร้อยสามสิบเลยนะครับผมควายหน่อยอยู่แต่ว่าโครงสร้างมาดีเนาะ
จ้า จ้า
นะครับ
ค่อยไงดี
หนาใหญ่เลยเนาะเอามาเบิ่งหน้าตาหน้าเขาเพิ่นก่อน
<laughs> จ้า
นะครับหน้าหวานหน้าสวยอัตลักษณ์ชัดเจนนะครับเบิ่งหน้าตาเป็นตานางงามเลยตาสวย
ตาหวานหวาน
นะครับ ตาหวานๆเนาะ
<laughs>
นะครับอกบักเผาใหญ่เล็บดีคอขาใหญ่ นะครับมาเบิ่งด้านข้างเพิ่นเบิ่งคอเพิ่น นะครับคอหนาตึ๊บนะครับเสือกจนนะครับจนเข่งเลยนะครับผม <laughs> หนาหลาย นะครับขวัญขวัญก็ดีเนาะ
ขวัญก็ดี จ้า
ผมเหลียวเห็นเบิ่งมึงมีขวัญทัดดอกไม้พร้อมนะครับนี่ นะครับเป็นขวัญดีนะครับหัวหนุกนุ่นดี เชื่องเนาะ
จ้า
จับบ่ายได้เล็บมุนสวย อ่างดี ขวัญก็ดีนะครับขวัญหาบ นะครับพานสวงมานะครับผม
งามงาม
มาเบิ่งด้านท้ายกันสไตล์
หางกันงาม
บึ้มเนาะ ควายน้อยแต่ว่าคนหางไอ้ล้นมือพี่น้องแล้วก็หางงามแห้งนะครับ
จ้า
เป็นพัวใหญ่เลยว่าเป็นควายใหญ่แล้ว นะครับหางสวยตัวนี้นะครับผม
หยุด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 
สีผิวสีหยังเพิ่นหนาสวย คนที่ว่าอยากได้สาวสวยตัวนี้ นะครับเบิ่งโครงสร้างเพิ่นแล้วนะครับอนาคตนี่ไปได้ดีนะครับพัฒนาง่ายเพราะว่าเพิ่นมีความหนาความใหญ่แล้วนะครับหน้าตาก็ดีหางก็สวย นะครับน้องออมทรัพย์นะครับผมสาวน้อยวัยขวบปีสูง ร้อยสามสิบนี่เปิดรายได้ไหม
เก้าหมื่นเจ็ดพันจ้ะ
เก้าหมื่นเจ็ดเนาะ
จ้ะ
ราคานี่ก็ต่อที่เก่า
จ้ะ
นะครับพอถึงแสนยักตัวพี่น้องครับเนี่ยมาเลือกมาเบิ้งเอานะครับมักสาวน้อยตัวใดนะครับแต่ว่าตัวนี้สวยพี่น้องครับในเบิ้งไทยเพิ่น
หางก็แม่น
นะครับควายน้อยที่ว่าหางงามๆแบบนี้นะครับผมหายากนะครับผมหายากนะครับ
ข้อนี่เป็นหยังตันจื้ออยู่นี่
เก้าหมื่นเจ็ดเนาะ
<laughs> จ้า
นะครับต่อรองกันได้บอกเบอร์พี่น้องเลยน้องแม่
ศูนย์แปดห้าหกเจ็ดหกสามแปดแปดเจ็ดค่ะ
ของแม่ประดับบ้านสว่างพนาอำเภอเมืองมันนี้เปิดอยู่สามตัวเริ่มตั้งแต่หกหมื่นห้า
จ้า
นะครับแปดหมื่นห้าเนาะแล้วก็ปิดท้ายด้วยสาวสวยตัวนี้นะครับเก้าหมื่นเจ็ดพันต่อกันได้ทุกตัวเอามักตัวใดก็โทรหาแม่ประดับโดยตรงเลยนะครับสวยเลียตัวนี้นะครับเบิ่งเอานะครับโครงสร้างเพิ่นหนาใหญ่นะครับควายน้อยอยู่นะครับเขาควายน้อยเนาะ
จ้า จ้า สีก็งามจ้า
นะครับเขายังเป็นเขาควายน้อยอยู่นะครับเบิ่งเอานะครับ
ก็ยังกลมอยู่จ้า
ยังกลมยังสวยอยู่
บ่ทันได้จับเหลี่ยมอยู่
นะครับผมเอาอ่อยท่านครับตัวนี้นะครับผมเก้าหมื่นเจ็ด สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายนะครับที่ติดตามชมกันนะครับผมขันมีความงามราคาดีกสิภาพพี่น้องเบิ่งมาชมกันเคยนะครับอย่าลืมนะกดตามเลยกดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องในชาติพ่อเที่ยวไว้สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ